นี่มาชำแหละ คอมเพรสเซอร์ แบบโรตารี่นี่ถอดมาจากอีซูดีแม็กครับ ชุดนี้ถอด ชุดคลัตช์แม่เหล็กออกไปละทีนี้เราจะ ถอดตัวของมัน ถอดฝาครอบด้านหน้าออกก่อน ซึ่งจะมีรูอยู่นี่คือรูด้านดูด เช็คชั่น ด้านแรงดันต่ำ เป็น หกเหลี่ยม มีอยู่ด้วยกัน6ตัวนะครับ โบทตัวนี้ก็ทะลุไปถึงด้านหลังนะ จริงเราต้องตัวใหม่คือเราออกมาจากรถก็คือต้องถ่ายน้ำมันคอมน้ำมันเราเลื่อนออกก่อน ทีนี้ถอดมานานแล้ว โบท นี่ก็เอา ฝาครอบ ด้านหน้าเนี่ย ออก ออกเลยครับด้านนี้ ว่า ตัวนี้จะติดน้ำมันด้วยนะ ตัว เพลา ติดก็ติดแล้วฮะผมจะยกออกทั้งหมดเลย โอ้ย ดูก่อนข้างในมัน นี่เป็นตัว เสื้อมันด้านหลัง จะมีด้าน ส่งตัวด้านอัด ด้านที่ชาร์จ โอเคเดี๋ยวไปเคลียร์ทำความสะอาดก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะได้เห็นชิ้นส่วนข้างใน ชัดๆละเอียดตัวนี้ดูอาจจะไม่รู้เรื่องสกปรกมากเลย